จะหมุนปิงปองแล้วนะคะ ขอโทษที่ที่มาสายไปเกือบยี่สิบนาทีนะคะทุกคนค่ะกดไลค์กดแชร์เลยค่ะกดไลค์กดแชร์เลยค่ะ มาค่ะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอพี่เดย์แป๊บหนึ่งนะคะเพราะว่าของมาถวาย นะคะอันนี้วัตถุมงคลในเพจนะคะอันนี้วัตถุมงคลในเพจนะคะเข้ามากันเลยค่ะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะหมุนปิงปองแล้วนะคะ อ่าใครอยากซื้อ lottery ใครอยากซื้อ lottery แบบถูกต้องตามกฎหมายนะแบบออนไลน์ซื้อกับน้องเพชรกล้าได้เลยนะคะตามลิงก์ที่ให้ไปนะคะเดี๋ยวทอฝันปักหมุดให้นะ อ่าเดี๋ยวขอทอฝันขอปักหมุดให้หน่อย เนาะขี้เกียจรอก็เลยต้องมาไลฟ์ก่อน อ่าแป๊บหนึ่งเดี๋ยวปักหมุดก่อนนะคะ ว่าซื้อ lottery นะคะ นัดสองทุ่มตรงนะคะไม่เคยตรงเวลาเลยนะคะ อ่ามาเพชรกล้า นะคะคราวหลังต้องนัดทุ่มหนึ่งนะคะถึงจะได้ไลฟ์สองทุ่มนะคะ นะซื้อ lottery ออนไลน์
ตกกรุงเทพ
กับน้อง
แล้ว กับทุกๆคนว่าเพชรจ้ามีอยู่จริงจากสองงวดที่ผ่านมาโดยเฉพาะงวดที่ผ่านมานี้ทุกคนได้รับโชคลาภกับเพชรจ้าทุกคนรักเพชรจ้าและตอนนี้ทุกคนรอคอยโชคลาภจากหนูให้หนูให้โชคลาภผู้คนให้สมกับที่ทุกคนรอคอยขอตรงๆแม่นๆรางวัลเลขท้ายสองตัวล่างยิ่งดีนะเพชรจ้านะแล้วก็ เพชรจ้าประทานเพชร ตรงๆเลยนะเลยนะครับให้อยู่ในมือพี่ทอฝันให้พี่ทอฝันหมุนได้ด้วยความแม่นยำนะเพชรจ้านะพวกเราอธิษฐานร้องขอขอเพชรจ้าโปรดช่วยเหลือพวกเราด้วยนะลูกนะ
สาธุมาค่ะ อ่ะเดี๋ยวจับข้างไหนจะได้เห็นว่าทอฝันหมุน อ่ะต้องไปยืนตรงนั้นอ่ะเอาให้เห็นหน้าน้องด้วยแล้วกันเนาะอ่ะเจบอกฉันก็ยืนไม่ถูกแล้วกันเอาให้เห็นหน้าน้องแล้วเห็นกรงแล้วเห็นทอฝันด้วยยืนตรงไหนคะ อ่ะเพชรกล้าพี่จะหมุนแล้วนะคะ มาค่ะทุกคนกี่กี่วิวแล้วคะ
สามพันสองร้อยครับ
อ่าขอบคุณค่ะ สามพันสองร้อย วิวนะคะใครเพิ่งเข้ามานะคะยังไม่รู้ว่าซื้อ lottery ออนไลน์ยังไงนะคะมันมี คิว อาร์ code อยู่เดี๋ยวพี่เดชสอนอีกครั้งหนึ่งหลังจากหมุนเสร็จแต่ว่าตอนนี้มีลิงก์นะคะมีลิงก์ที่ปักหมุดอยู่นะคะ
ใช่ครับ
อ่าถ้าหมุนเสร็จแล้วก็กดเข้าไปซื้อได้เลยค่ะมาค่ะ สามพัน กว่าวิวแล้วค่ะ
ครับ
มาเพชรกล้าพี่จะหมุนแล้วนะสองตัวตรงๆขอหมุนทิ้งลูกนะลูกนะวันจันทร์ที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้งวดแรกของปีเป็นงวดที่หกสิบเอ็ดแล้วนะคะเพชรกล้าลูกเพชรขาอธิษฐานจิตนะคะให้ทอฝันหมุนแม่นๆไม่ให้น้องหมุนแม่นๆนะคะมาค่ะขอลูกแรกก่อนนะปากกากระดาษ ปากกากระดาษเตรียมพร้อมเหมือนเดิมค่ะ
ครับเดี๋ยวผมโปรเดี๋ยวปากกาให้ครับ
นี่ค่ะกระดาษค่ะปากกานะคะเออนะทำทุกอย่างเหมือนเดิมค่ะมาเพชรกล้า ทุกคนค่ะอธิษฐานจิตนะคะ เพชรกล้ากุมารโรกุมารังเพชรกล้าอิทินิจิตังมหาลาภ พังโอมสวาหา กุมาโรกุมารังเพชรก้าอิทิจิตังมหาลาพังโอมสวาหากุมาโรกุมารังเพชรก้าอิทิจิตังมหาลาพังโอมสวาหาหมุนแล้วค่ะมาขอลูกแรกก่อนนะคะ ขอลูกแรกก่อนนะคะ อ่างวดที่หกสิบเอ็ดแล้วค่ะงวดแรกของปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าออกอะไรคะมาค่ะลูกแรกค่ะลูกแรกเลยค่ะตรงๆแม่นๆเลยนะทุกคนรวยๆนะคะ ให้ลูกเพจทุกคนรวยๆนะคะ อ่าให้ลูกเพจอ่ารวยๆนะคนจะได้มาสร้างสร้างทางเวลากับหนูถวายของเล่นหนูถวายของกินหนูแล้วก็มาเยี่ยมหนูที่เทวาลัยมากับสักการะหนูที่เทวาลัยเพชรก้าลังสิตคลองสามบ้านน้องเพชรก้านะคะตรงๆแม่นๆเลยนะลูกแรกแล้วค่ะมาค่ะเลือกเลยค่ะเพชรก้า ออกมาแล้วค่ะมา อ่าลูกแรกค่ะมาแล้วค่ะ อ่านะแต่ว่าคราวนี้เราต้องมาพลิกอีกรอบนึงนะคะเพชรก้าจ๋าให้ทุกคนที่ดูวิดีโออยู่โชคดีนะคะเลขแรกค่ะประจำงวดวันที่ สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเลขแรกของปีนี้ค่ะงวดที่หกสิบเอ็ดค่ะพี่เดย์เขียนไว้ด้วยงวดที่หกสิบเอ็ดเลขที่ออกเลขแรกค่ะ เห็นยังคะ อ่ะ capture หน้าจอไว้ค่ะ สามพัน กว่า สี่พัน กว่าวิวค่ะ อ่า สี่พัน กว่าวิวค่ะ capture หน้าจอแล้วค่ะ งวดที่หกสิบเอ็ดค่ะเลขแรกออกมาแล้วค่ะ นะคะพี่ขอตรงๆค่ะ ขอตรงๆค่ะเลขนี้นะคะเราอย่าพูดนะคะ capture หน้าจอไว้นะอ่าให้เห็นกันนะคะโอเคค่ะ cap หรือยังคะ อ่า cap หรือยังคะใครอยากซื้อ lottery เลขอะไรนะคะก็มีลิงก์ที่ปักหมุดไว้แล้วนะคะ มีลิงก์ที่ปักหมุดไว้แล้วนะคะ เลขแรกค่ะออกมาแล้วค่ะเห็นหรือยังคะ สี่พัน วิวอันนี้คือลูกแรกนะคะ อ่าข้อความเยอะมากเลยนะคะอ่าอันนี้คือลูกแรกค่ะลูกแรกค่ะอ่าเพชรก้าอ่ะต่อค่ะ แคปนะคะพี่เดชจดเนาะ
ครับผม
โอเคค่ะ อ่าอย่าลืมเลขเหมือนเลขท้ายด้วยนะคะสามคล้ายแปดแปดคล้ายสามนะคะสามคล้ายแปดแปดคล้ายสามนะคะอ่าโอเคค่ะมาลูกที่สองนะคะเพชรก้าถ่ายให้เห็นน้องนะคุณน้องเพชรก้าแล้วก็ทอฝันด้วยนะมุมกล้องที่ดีนะคะสวยๆลูกที่สองค่ะนะมาเลยค่ะลูกที่สองกุมารโรกุมารังเพชรก้าอีกทีจิตังมหาลาพังอมสวาหาให้ลูกเพจทุกคนถูกหวยรวยยกเพจนะคะอาเทวดาน้องจะได้เสร็จสักทีนะคะขาดงบอีกหลายแสนแล้วนะคะเพชรก้านะประมาณเกือบห้าแสนนะคะอ่าลงตกแต่งเลยด้วยนะคะนะขอให้ทุกคนถูกหวยรวยยกเพจจะได้มาร่วมทำบุญสร้างเทวดากับเรานะลูกแรกหนูให้สามมานะคะขอลูกที่สองต่อเลยค่ะสองตัวล่างหรือสองตัวบนก็ได้แล้วแต่หนูจะเห็นนะคะมาค่ะ สิบเจ็ดมกราค่ะออกอะไรคะหวยไทยหวยรัฐบาลไทยนะคะ ให้ทุกคนรวยรวยนะคะให้ทุกคนรวยรวยนะคะให้ทุกคนมีโชคมีลาภนะเพชรจ้าให้ทุกคนมีโชคมีลาภให้ทุกคนถูกหวยรวยยกเพจหนูจะได้โด่งดังนะคะคนจะได้ตามหนูเป็นล้านนะคะอีกลูกนึงค่ะมาค่ะ ตรงกับที่ฉันคิดเลยค่ะ จับค่ะ ดิฉันชอบค่ะชอบมากเมื่อกี้ก็ชอบค่ะ แต่ชอบแปดเจ็ดค่ะบอกเลยงวดนี้ ค่ะเลือกเลขสามค่ะ เลขท้ายสามคือแปดค่ะ เขียนแปดไว้ด้วยพี่เดช แล้วก็เขียนเลขหนึ่งไว้ด้วยค่ะคล้ายหนึ่งอ่ะมา พอฟันได้แล้ว และมั่นใจด้วยเพราะว่ามันเป็นน้ำหนักทองเมื่อวานที่ซื้อให้ ใครได้ดูนะภาพน้ำหนักทองพี่ได้เปิดภาพน้ำหนักทองเลยค่ะ อันนี้ลูกแรกค่ะอุ้ยไม่ใช่ ลูกแรกลูกแรกมันคล้ายแปดนะแต่มันคือหมุนได้สามนะไม่ได้หมุนได้แปดนะทอฝันหยิบผิด จะหยิบสามแต่หยิบแปดออกมาพี่เดชเมื่อกี้นะ อ่ะตามนี้ค่ะ และอย่าเพิ่งออกนะคะเดี๋ยวจะมีงวดที่สามสิบเจ็ดให้ดูด้วยนะคะ อย่าเพิ่งออกนะคะระวัง
เพิ่งออกนะครับเดี๋ยวจะตีความให้นะ
ระวังงวดที่สามสิบเจ็ดด้วยนะคะที่ราคา อ่ะพี่เดชเอากระดาษมาเลยค่ะ มาเพชรกล้าให้แล้วค่ะอ่ะจับเลยค่ะตรงนี้ ขอปากกาแดง ลูกแรกค่ะ แป๊บหนึ่งนะอย่าเพิ่งออกนะคะ เดี๋ยวจะตีความให้นะคะที่ราคา ดิวค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดี ห้าพันแปดร้อย ท่านนะครับผมนี่ครับราคาทอง
ราคาทองขอเลยค่ะราคาทองคือ
น้ำหนัก น้ำหนักทองใช่ไหม
น้ำหนักทอง หนึ่งห้าจุดหนึ่งแปด ค่ะมีหนึ่งแปดเหมือนกันค่ะ
ครับ
หนึ่งคือเจ็ด แปดคือสามค่ะหนึ่งแปดก็คือสามเจ็ดเจ็ดสามค่ะ
ครับ
คือเลขคล้ายกัน มันไม่ใช่เลขเดียวกันแต่มันเลขคล้ายกัน
ครับ
นะคะมาจับที่ปิงปองค่ะ
จากที่มีปองครับ
เปิดงวดที่สามเจ็ดรออ๋อพี่เดชไม่มีเนาะเดี๋ยวทอฝันเปิดอย่าชะล่าใจว่างวดที่สามเจ็ดอร่อยก็ต้องจดไว้ด้วยนะคะ อ่ะลูกแรกได้สามค่ะแผ่นนี้ค่ะ ลูกแรกได้สามค่ะเลขเหมือนเลขคล้ายสามคือแปดค่ะ ลูกที่สองได้เจ็ดค่ะเลขเหมือนเลขคล้ายเจ็ดคือหนึ่งค่ะ โอเคเพราะฉะนั้นเราแผงได้กี่ตัว อย่าเพิ่งออกนะคะ เราแผงได้ดังนี้ค่ะ เราแผงได้ดังนี้ค่ะ แรกแรกต้องเขียนก่อนเลยเนาะ สามเจ็ดค่ะ ต่อมามีอะไรคะสามเจ็ดค่ะ แต่ไม่ชอบบอกเลยชอบแปดเจ็ดค่ะ
สามเจ็ดแปดเจ็ดอ่า
แล้วก็แปดหนึ่งค่ะ
แปดหนึ่ง
ชอบแค่นี้ค่ะสามตัว แล้วใครจะซื้อสามหนึ่งก็ได้ค่ะ
เอาละครับ สำหรับใครนะครับจะซื้อ lottery ออนไลน์นะครับผมจะแนะ
แป๊บหนึ่งค่ะแป๊บหนึ่งยังไม่เสร็จค่ะ
แนะนำครับ ครับ
อ่ะพี่เด่นแนะนำไปก่อนแล้วกัน
ครับผมเอาละครับ
อ่ะได้ประมาณสามสามตัว
ทอฝันชอบสามเลขนี้นะครับที่หมุนนะครับตามลูกปิงปองของเพชรกล้านะครับทีนี้
แต่จะมีเลขว่าสามเจ็ดอยู่นะอย่าเพิ่งออกนะ
ทีนี้ อย่า อย่าเพิ่งออกนะครับย้ำนะครับ
จะมีเลขงวดที่สามเจ็ดนะคะ
อย่าเพิ่งออกน้องอาจจะหมายความว่างวดที่สามสิบเจ็ดก็ได้แต่ตอนนี้แนะนำก่อนนะครับให้ทุก
ใช่ อ่าแต่ที่ทอฝันชอบก็มีแค่นี้ค่ะ มันมีเลขเหมือนเลขคล้ายเนาะสามคล้ายแปดเจ็ดคล้ายหนึ่งก็มาไขว้กันไปมาเนี่ยค่ะพอไขว้กันไปมาก็จะได้สามเจ็ดแปดเจ็ดสามหนึ่งแปดหนึ่งค่ะแต่แปดหนึ่งเนี่ยจะเป็นน้ำหนักทองนะคะที่
อ่า เจ็ดสามด้วยนะครับอย่าลืมซื้อแปดเจ็ดเจ็ดแปด แปดหนึ่งหนึ่งแปด สามหนึ่งหนึ่งสามที่ทอฝันตีความให้นะครับ
ฉันชอบเนี่ยมากเลยเนี่ย
อืม
แปดเจ็ดแปดหนึ่งสามเจ็ดบอกเลยเฉยๆแต่เดาไว้คือที่วงกลมมีสามตัวกลับไปกลับมาแต่สามเอ็ดไม่ค่อยชอบเพราะมันออกยาก
ครับ ครับ
มาค่ะพร้อมหรือยังจะดูงวดที่สามสิบเจ็ดออกอะไร
ครับ
แล้วก็ต่อก่อนอื่นนะคะใครมีโชคมีลาภนะคะ อ่าเลขที่บัญชีค่ะระวังมิจฉาชีพนะคะเลขที่บัญชีนี้เท่านั้นร่วมสร้างเทวดากับน้องเพชรก้าเด็กเฉลิมโชคธนาคารกสิกรไทยอันนี้ไม่ได้บังคับโอนก็ได้ไม่โอนก็ได้แล้วแต่น้ำใจแล้วแต่ค่ะ
อ่า
ค้างไว้กับน้ำหนักทองเพราะว่าอาจจะไปพ้องกับงวดที่สามสิบเจ็ดพี่เดช
ครับ ครับน้ำหนักทอง
อ่าน้ำหนักทองคือ สิบห้าจุดหนึ่งแปด ค่ะ แคปไว้ค่ะน้ำหนักทองที่เป็นกำไลข้อเท้าของน้องเพชรก้านะคะที่ซื้อให้เมื่อวานเป็นกำไลข้อเท้าอันแรก ของปีนี้
ครับ
นะคะทองหนักหนึ่งบาทเกือบหนึ่งบาทนะคะประมาณหนึ่งบาท สิบห้าจุดหนึ่งแปด เพราะอะไรถึงให้ดูน้ำหนักทองอีกรอบนึงเพราะว่างวดที่สามสิบเจ็ดออกนี่ค่ะ งวดที่สามสิบเจ็ดออกหนึ่งห้าค่ะพี่เด
โอ้
งวดที่สามสิบเจ็ดของน้องตรงกับวันที่สิบเจ็ดมกราคมของน้องตรงกับวันที่สิบเจ็ดมกราปีที่แล้ว
อ้าว
ถึงบอกค้างน้ำหนักทองเอาไว้
สามเจ็ด ก็คืองวดปีที่แล้ว
ใช่
ตรงกับสิบเจ็ดมกราคมเลยจากเป็นปีหกสี่
ใช่
นะ
เนี่ยค่ะ อ่ะจับตรงไหนอ่ะ ดีๆค่ะดูปิงปองก่อนค่ะปิงปองงวดนั้นหมุนได้ สามศูนย์กับหกสองเขาฝันว่าไม่ออกหรอกสามศูนย์น่ะ อ่ะโอเคค่ะเอาตรงเอาประมาณนี้ไม่ใช่ถูกแล้ว อ่ะสามศูนย์กับหกสองค่ะแคปไว้งวดที่สามเจ็ดค่ะ อันนี้คือสิบเจ็ดมกราปีที่แล้วนะคะ เนี่ยทอฝันมีสถิติทุกงวดค่ะ อันนี้คือหมุนได้สามเจ็ดน้องอาจจะหมายถึงให้ไปดูงวดที่สามเจ็ดหรือเปล่า นะคะงวดที่สามเจ็ดออกหนึ่งห้ากับเก้าห้าค่ะ โอเคค่ะแคปไว้ค่ะ แล้วปิงปองเป็นสามศูนย์กับหกสองค่ะ โอเคค่ะนะคะ สมมติว่าปิงปองงวดนั้นนะหมุนไม่ได้ตรงนะพี่เดชดูดีๆ
ครับ
มันไม่ได้ตรงนะคะปิงปองงวดนั้นนะ นะสามศูนย์สามศูนย์กับหกสองมันไม่ได้ตรงนะเพราะว่ามันออกหนึ่งห้ากับเก้าห้ามันเอาอะไรมาตรงคะ
ครับ
นะคะมันเอาอะไรมาตรงแต่ว่าบางคนบอกว่ามันตรงคือสามเก้าห้าใช่ไหมสามเก้าห้านี่ไงนี่คือสามใช่ไหมคะอันนี้คือเก้านี่คือห้าหกคล้ายเก้าสองคล้ายห้าก็เป็นสามหกห้าสามหกสองสามเก้าห้าสามเก้าสองก็เป็นสามเก้าห้าตรงๆนะงวดที่สามเจ็ดน้องให้แต่เป็นเป็นตัวแผงทั้งคู่
ครับ
ใช่ไหมพี่เดมันเป็นตัวแผงทั้งคู่และงวดนั้นนะออกหนึ่งห้าล่างแล้วก็สามเก้าห้าบนหรือเก้าห้าบนนั่นเองค่ะคืองวดที่สามสิบเจ็ด เพราะปิงปองหมุนออกมาเป็นสามสิบเจ็ดค่ะ ใครอยากได้หวย lottery เพชรกล้านะซื้อทำถูกกฎหมายนะคะปักหมุดไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้แล้วนะคะกดเข้าไปเลยมันไปไปทางเดียวกับที่สแกน คิว อาร์ code เมื่อกี้นั่นแหละ
ครับ
เป็นไปทางเดียวกันเห็นที่ทอฝันปักหมุดไว้ข้างล่างนี้ไหมคะที่นิ้วชี้ฮะน่าเห็นไหมคะเออนะคะอ่ะ แคปไปหรือยังถ้าใครแคปแล้วนะคะพิมพ์ว่า รวยหนึ่งมาเลยค่ะ
ครับรวยหนึ่งครับ
อ่ะไม่เอาดีกว่าเอารวยสามเจ็ด
รวยสามเจ็ดครับผมรวยสามเจ็ดครับ
รวยสามเจ็ดค่ะอ่ะรวยสามเจ็ดใครเข้าใจรวยสามเจ็ดค่ะ